วันนี้จะมาสร้างอันนี้ทดลองก่อนว่ามันจะทำได้ไหมโอเค ที่เหยียบแล้วก็วางด้วยไฟจะเปิดไฟเปิดจริงด้วย ว่าแล้วอันนี้มันฉลาดอันนี้นั่นไงว่าแล้ว เอาแล้วลองประตูนี้สิ ประตูท่อน้ำนี่ อ้าว ฮะ ไม่นะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่ฉัน ทำอันตรายแล้วเนี่ยเอาโอเค อ้าว โอเคไปละ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน แต่ก็นะ มันมีอะไรอยู่ข้างล่างอะ ถ้ามันทุบได้มันต้องมีอะไรอยู่ข้างล่างแน่ รีบลงไปดีกว่า เผื่อมันจะมีอะไรน่าสนุก เผื่อว่าเพื่อนฉันจะอยู่ในนี้ เอาลงไปเลยลงไปเลยขุดเยอะๆเลยขุดเยอะๆขุดเยอะๆเลย โอ้ยถึงยังเนี่ยขุดมานานแล้วนะอ้าว ในที่สุด ก็ถึงจนได้ โอ้โหตักไฟโอ้ย นี่มัน อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่มันรางรถไฟนี่ อันนี้มันก็รถไฟมีกล่องอะไรเนี่ยอุ้ย เดี๋ยว โอ้โหมันเลื่อนได้นี่ลองเอานี้ออกก่อน ไม่จำเป็นต้องเอาวางหรอก โอ้สุดยอดไปเลย พระเจ้า โอ้โอเคมาฉันจะขุดแล้วนะนี่ขุดใช้ขวานเลยขวานอย่างคม วางนี่วางเสร็จแล้ว ต่อไปเราวางอันนี้ดีกว่า รางรถไฟ วางเยอะๆเลย โอ้ฉันว่ามันสูงเกินไปนะเนี่ย แต่ก็น่าจะมัน ก้มลงไปอีกก้มลงไปอีก อู้ เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยฉันปิ๊กอะไรดีออกนะจะทำรางให้เพื่อนเพื่อนเล่นรับรองมันตกลาวากันตายแน่ ไปเร็วแวเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาไปหาเยลโล่ไปอีกแล้วเรามันชอบแกล้งแล้วนะ นะ อ้าวเยลโล่ เอ้านี่มันสวนสนุกเหรอ ข้ารู้เมื่อกี้แกพูดเล่นใช่ไหมเออใช่ อันนี้รางรถไฟเหรอ อุ้ยน่าสนุกอะเนี่ยแต่แค่ขอดูก่อนอุ้ยมันสูงใช่ไหมเล่นละ ไปแล้วนะ ไปแล้วอย่าพึ่งลองดูก่อนอาจจะ อันนี้ก็ได้สนุกก็ได้ไม่ต้องนั่งลงไป เอาทุกคนนั่งเอาจริงเหรอ นั่งเลยไปนั่งเถอะโอเค เอานะห้ามลุกนะห้ามลุกแล้วเดี๋ยวจะตก1 2 3ไปเลย โอ้ แต่ก็สนุกอยู่นะเนี่ย โอ้ยแต่มันอะไรของมันเนี่ย แต่ฉันว่านะ มันก็อันเนี้ย ว้า อ้า ช่วยด้วยฉันว่าก็สนุกอยู่นะเนี่ย โอ้โหโห ไม่เคยเล่นรถไฟอะไรมาขนาดนี้มาก่อนเลย เอา แชมป์โอ้ยนั่นมันเจ้าเยลโล่นี่นะ สวัสดี โอ้ยทุกคนสูงทุกคนมันเป็นลาวาทุกคนมันเป็นลาวา ไม่นะ อ้าวนึกว่าเราจะโดดซะแล้ว โอ้ทุกคนเราต้องก้มนะก้มก้มลงไปอีกก้มลงไปอีก ก้มลงไปอีก โอ้โห โอ้ยเยลโล่อีกแล้ว ทุกคน โอ้โห โอ้ยทุกคน ว้าวสนุกไปเลยสุดยอดไปเลย นี่มันอะไรเนี่ยทำไมมันสนุกขนาดนี้ไม่เคยเล่นเลยสนุกขนาดนี้มาก่อนเลย นึกว่าเยลโล่มาสร้างอะไร ผิดพลาดแล้วแหละทำไมมันสนุกขนาดนี้ หนูว่า มี เมา โอ้ยตันแล้ว ชนะ เย้ชนะแล้ว เอาไปเลยตัวปื้อปบมือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย จีเคไม่ โอ้ก็นึกว่าหมดแล้ว ไปเลยไป ว้าวไป ไป ว้าวไป โอ้ย มันถึงมายังเนี่ยเอ้ามาแล้วนี่ เย่ มาแล้ว ไปแล้วอ้าว เฮ้ย มันผิดละ
Thanks for watching.